สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มารีวิวที่ดินสวยๆกันอีกแล้วนะคะสำหรับแปลงนี้ก็อยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ เป็นที่ดินที่ใกล้ทะเลเพียง 600 เมตรเองนะคะ ตรงนี้เราก็มารีวิวเส้นทางการเดินทางนะคะ เส้นทางการเดินทางที่จะมาทะเลนะคะ ก็มี 2 เส้นทางนะคะ จะเป็นถนนลาดยาง หรือว่าจะเป็นถนนที่ใกล้ที่ดินที่สุดก็ได้นะคะ แล้วก็มาหน้าหาดกันนะคะ แปลงนี้อยู่ในโซนใกล้อุทยานวิทยาศาสตร์พระจอมเกล้า ณ หว้ากอนะคะ อยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ ก็ไม่ไกลจากตลาดคลองวาฬด้วยนะคะ แล้วก็โซนนี้เนี่ย จะเป็นโซนที่ เดินทางมาจากถนนเพชรเกษมนะคะ อยู่ราวๆประมาณ 3-4 กิโลเมตรนะคะ แล้วก็เส้นทางการเดินทางจากอำเภอเมืองนะคะ ตัวอำเภอเมืองก็มาประมาณ 5-6 กิโลเมตรนะคะ แปลงนี้เนี่ยถนน คอนกรีตนะคะ มาถึงใกล้ๆที่ดินนะคะ แล้วก็เป็นถนนดินเข้าไปที่ที่ดินนะคะ เนื้อที่ 51 ตารางวา เอกสารโฉนดคุดแดงนะคะ ก็ จากแปลงที่ดินเนี่ยก็จะมองเห็น วิวทะเลไกลๆนะคะ จะเห็นรถสัญจรไปมานะคะ ได้เลยนะคะ แล้วก็แปลงนี้เนี่ยจะเป็นแปลงเล็กนะคะ ถนนไปถึงหน้าแปลงที่ดินนะคะ ก็อยู่ราวๆประมาณ 8 เมตรนะคะ จากถนน คอนกรีตเนี่ยประมาณ 8 เมตรนะคะ แล้วก็ไปถนนดินนะคะ เดินจากถนนดินไปถึงหน้าที่ดินนะคะ แปลงนี้เนี่ยสาธารณูปโภคนะคะ จะเป็นน้ำไฟเนี่ยก็อาจจะยังไม่ถึงหน้าแปลงที่ดินนะคะ แต่ว่า ไฟฟ้าเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ 400-500 เมตรนะคะ จากแปลงที่ดินนะคะ อันนี้ที่เราเห็นหลักโฉนดซ้ายขวาเนี่ยจะเป็นหลักปูนนะคะ ก็จะเป็นถนนเข้าไปถึงหน้าแปลงที่ดินนะคะ ซึ่งจะเป็นถนน 8 เมตรเนี่ยที่เราเห็นอยู่นะคะ เมื่อสักครู่ที่เป็น เสาปูนตรงนี้เนี่ยก็คือจะเป็นถนนสาธารณะเข้าไปถึงแปลงที่ดินเลยนะคะ ส่วนละแวกใกล้เคียงเนี่ยก็จะเป็นที่ดินของเพื่อนบ้านใกล้เคียงนะคะ จะเป็นที่ดินว่างเปล่าทั้งหมดเลยนะคะ แล้วของเราเนี่ยก็จะเป็นแปลงทางด้านซ้ายมือนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นเป็นหลักปูนหลักโฉนดตัวนี้นะคะ ด้านหน้าตรงนี้เนี่ยอันนี้นะคะเราจะเห็นเลยนะคะว่าเป็นเสาหลักโฉนดตรงนี้นะคะ มีเลขโฉนดอยู่เนาะค่ะ จาก หน้าแปลงที่ดินเนี่ยก็จะหน้ากว้างอยู่ประมาณ 10.5 เมตรนะคะ ตรงนี้ก็เป็นเสาโฉนดอีกด้านหนึ่งตรงด้านหน้าที่ดินนะคะ ค่ะ ก็ที่ดินจะหันไปทาง ทิศ เหนือนะคะ แล้วก็ตะวันออกทิศตะวันออกเนี่ยก็จะเป็นทะเลเนาะค่ะ แล้วก็หน้ากว้างเนี่ย 10.5 เมตร ด้านลึกนะคะ ก็ประมาณ 19.5 เมตรค่ะ อันนี้เราอยู่ตรงหน้าที่ดินนะคะ แล้วก็เดินไปด้านแนวด้านลึกนะคะ ด้านลึกเนี่ย ลึก 19.5 เมตรนะคะ ตรงที่เราเห็นเสาปูนอยู่ตรงนี้ก็เป็นท้ายที่ดินนะคะ จะเป็นด้านลึก แปลงที่ดินเนี่ยก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมเลยนะคะ เป็นสี่เหลี่ยมผืนสี่เหลี่ยมค่อนข้างที่จัตุรัสออกผืนผ้านิดๆนะคะ เพราะว่าหน้ากว้าง 10.5 เมตร แล้วก็ลึกเนี่ย 19.5 เมตรนะคะ อันนี้ก็เดินไปทางแนวทิศตะวันออกนะคะ ซึ่งหันหน้าไปทางทะเลนะคะ ตรงนี้ก็จะเห็นหลักเสาโฉนดนะคะ เป็นหลักปูนค่ะ อันนี้เราก็เดินจากจุดนี้เนี่ย จุดทิศใต้นะคะ ไปทางทิศเหนือ อันนี้ก็จะหันไปทางทิศเหนือนะคะ ซึ่งเราเดินสี่เหลี่ยมรอบที่ดินเลยนะคะ ด้านขวามือเราเนี่ยก็จะเป็นทิศตะวันออกนะคะ ด้านหน้าที่เราเดินไปก็จะเป็นทิศเหนือค่ะ อันนี้ก็จะเห็นหลักปูนเสาโฉนดเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ แล้วก็มองไกลๆที่จะมีที่ดินที่ถมแล้วก็จะเป็นแปลงเพื่อนบ้านนะคะ ซึ่งปรับถมไว้นะคะ เพื่อที่จะ ในอนาคตอันใกล้นี้ก็จะปลูกเป็นที่อยู่อาศัยนะคะ แปลงใกล้เคียงเนี่ยก็จะเป็นที่ดิน แปลงเล็กๆนะคะ จะเป็นขนาด 50 ตารางวากว่าหรือ 100 ตารางวานะคะ ก็จะเป็นที่ดินของเพื่อนบ้านหมดแล้วนะคะ ที่เราเห็นตรงนี้นะคะ ที่เส้นทางเดินทางไปเนี่ย ถนนคอนกรีตจนถึงที่ดินนะคะ ก็ไม่ไกล แปลงนี้แปลงเล็กๆก็ขายราคาหลักแสนนะคะ ขายราคาถูกมากๆ ซึ่งที่ดินในโซนที่ว่าใกล้ทะเลนะคะ เพียงแค่ 600 เมตรนะคะ แล้วก็ขายหลักแสนก็เป็นราคาที่ถูกมากๆนะคะ เดี๋ยวจะลงรายละเอียดเรื่องที่ดิน ราคาที่ดินเส้นทางการเดินทางนะคะ แล้วก็ เบอร์โทรศัพท์นะคะ ให้ไว้สำหรับท่านที่สนใจนะคะ จะเยี่ยมชมที่ดินก็ ติดต่อเบอร์ที่ให้ไว้ได้เลยนะคะ แปลงนี้นะคะก็ไม่ไกลทะเลเลยค่ะ อยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ เป็นที่ดินว่างเปล่านะคะ แปลงเล็กๆที่ 51 ตารางวา ก็เป็นเอกสารโฉนดคุดแดงนะคะ แล้วก็จากที่ดินเนี่ยเราก็จะเห็น ถนนนะคะ เห็นถนนว่ารถสัญจรไปมา แล้วก็มองเห็นทะเลไกลๆนะคะ ก็ เป็นอีกแปลงหนึ่งนะคะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับท่านใดที่จะเก็บสะสมที่ดินแปลงเล็กๆ แล้วก็ราคาหลักแสนไม่แพงเลยนะคะ แปลงนี้ก็สนใจนะคะ ติดต่อสอบถามแล้วก็เยี่ยมชมที่ดินละได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะให้เบอร์ไว้ท้ายคลิปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ